สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ ไปเลยครับ อันนี้นะครับเป็น Isuzu D-max นะครับ โคมเดิมเป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector นะครับ Bi-VOX 3.1 นะครับ พร้อมวงแหวน BM Style นะครับ ไปตามครับ ตัวนี้นะครับ เป็น projector Bi-VOX B 3.1 นะครับ สูงครับ เป็น bi xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังติดตั้งไปแล้วนะครับ จากแสงเดิมที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ จะฟุ้งกระจายนะครับ ตอนนี้นะครับเป็น projector นะครับ ควบคุมแสงนะครับ จะเห็นเส้น cut off ชัดเจนนะครับ ไฟสูงสว่างทั้งซอยนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector ควบคุมแสงแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจนะครับ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ